นั่งนี่แหละคันบ่นั่งก็ <laughs> นั่งแป๊บเดียวนี่โอ้บางทีเป็นมื้อ นั่ง ชั่วโมงหนึ่งบางทีเป็นมื้อหนึ่งก็มี แล้วแต่เป็นบางคนเนาะ บางคนก็ว่า <laughs> บางคนก็ จิตว่าสงบมันก็ นานคือว่ามันจิตสงบก็แป๊บเดียว มื้อหนึ่งแป๊บเดียว ข้ามมื้อข้ามเว็น วุ่นวายนี่ ชั่วโมงหนึ่งก็จนแล้ว บ่ไหวแล้ว จักร้อนจักหนาวแล้ว หมดกัน แล้วแต่จริต จริตชอบ เบิ่งเป็นธรรมะ เบิ่งธรรมะเบิ่งธรรมชาติ เพลินกัน นี่ก็เพลินเบิ่งผู้อื่น เพลินเบิ่งกิเลส บ่เพลิน บ่เห็นจักเทื่อ เห็นอันใดก็บ่เป็น อสุภะเห็นอันใดก็บ่เป็นกรรมฐาน เห็น ยังสิไปหาใส่กรรมฐาน ฐานคือกาย กายนี่เป็นฐาน รูปเวทนาจิตธรรม มันก็มีอยู่เท่านั้นแหละ มันบ่มีหลายนี่ ไอ้มันแปลกันหลายคน หูหลายคน แยก ต้นไม้ก็มีต้นเดียวนั่นแหละ กิ่งก้านสาขา หลายผลอาการของมัน จิตมีตั้งร้อย จัก ร้อยจักพัน <laughs> จิต จริงก็มีจิตอันเดียวนั่นแหละ ศีลก็มีข้อเดียวนั่นแหละ รักษาใจได้ก็รักษาได้หมด อยากศีลจักข้อจักข้อก็รักษาได้หมด รวมอยู่ที่ใจ ใจพาสุขใจพาทุกข์ รักษาใจบ่ได้ ก็รักษา ศีลข้อเดียวก็บ่ได้ บ่ต้องไปแต่หลายข้อ รักษาใจได้ก็ รักษาได้หมดทุกข้อ คนเข้าใจว่าโอ้ มีพระ ศีลหลายรักษาบ่ แต่5ข้อ8ข้อ10ข้อนี่ก็ยากแล้ว500 200 300 เจ้ารักษาจังได๋ มันบ่เข้าใจ ให้รู้เข้าใจแล้วก็รักษาใจ มันให้ภาวนาให้ทำใจกัน มันเกิดจากไสก่อนกิเลส ใจมันอยาก ใจมันโลภ ใจมันหลงกัน ใจบ่เอาแล้วกับ ความอยากมันก็หมด <laughs> ในใจมันยังอยาก จากความนึกความคิดนั่นนะ พอคิดแล้วก็ทำ พอทำสำเร็จก็ครบองค์ <laughs> บุญกรรมก็สำเร็จ แต่คิดก็ ยังบ่สำเร็จ ต้องครบองค์สามเท่านั้น จึงสิสำเร็จได้ เพียงแต่คิดก็ คิดดีก็ทำดี คิดชั่วก็ทำชั่ว คิด ลงตามความคิด บ่ได้ทำก็ บางคนก็บ้าก่อน <laughs> คิดหลายก็นอนบ่หลับ เริ่มอาการของมัน บ่คิด บ่ทุกข์ คิดก็ทุกข์ แม่นบ่ มันได้เห็น คิดก็ทุกข์ ทุกข์เพราะความคิด คิดหลายๆก็ นอนบ่หลับ คิดฟุ้งซ่าน คิดมากๆเขาก็ต้องไปหาจิตเวช <laughs> โรค มีแต่เสียตัง นั่นน่ะ ความหลงความคิดเจ้าของ เห็นแค่คิดก็ คิดก็ทุกข์ บ่ได้เฮ็ด มาเฮ็ดมันยิ่งทุกข์ไปเพิ่มอีก อย่าคิดก็ทุกข์ ต้อง จับประมาณเนาะ คิดในสิ่งที่ เป็นไปได้เนาะ บางทีก็คิดในสิ่งที่เป็นไปบ่ได้ก็มี บ่คิด ห่วงกับของ บางคนก็ คิดห่วงผู้อื่น ไปแบก เอาผู้อื่นมาแบก เจ้าของนี่บ่ห่วง ไปแบกผู้อื่น ไปแบกขันธ์ห้านี่ก็หนักพอแฮงแล้ว ไปแบกผู้อื่นอีก รับภาระ บางคนก็